โอ้โหมึง อีดอกไฟงานวัดดูแพงมาก <laughs> มาแล้วจ้า อีดอกแต่ละคนชุดเลิศมาก
보란 듯이 무너졌어.
กูเกลียดการเอาอีฝาน้ำอัดลมใช่ปะมาติดหน้าเป็นอะไรนะเอ้ยอันนี้ใช่ปะที่มันเป็นน้ำตา เออนั่นแหละแล้วก็คืออีกอย่างทรงผมกูชอบการแบบว่าเอาผมทองมาติดข้างหน้ามาก คือแบบ ได้อยู่ <laughs> ได้อยู่ ชุดก็คือแบบเป็นแห่ปะ ผ้าสามสี เขียนว่าสอบอ๋อน้องติดสอบหรือเปล่าใช่ปะก็เลยแบบไม่ได้ทำอันนี้คือแบบว่างแล้วอะไรอย่างงี้สอบเสร็จแล้วก็แบบทำได้ใช่ไหมเออ ปัง กลางป่าไปอีกกลางป่าไปอีก ผู้เสือ ไอโม่งมา หุยดอกชุดปังนะ กางเกงมวยด้วย <laughs> ปังนะ อ๋อชุดคุ้มคือเป็นกระสอบทรายเนาะ อีดอกกูชอบมีหมาตัวนึงอยู่ข้างหลังด้วยเป็น background อีดอก inner แต่ละคนคือแบบ สู้ตายมากเอาตายมาก เออ แต่ที่เก่งกว่าน้องก็คือแบบ อ๋ออันนี้ร้าน <laughs> ร้านของชำ เออปัง อ้าวเฟอร์บี้ใหม่แล้ว กะหล่ำปี โอ้ยดอกชุดแดง เฮีย เฮ้ยชุดเอ้ยแต่เซตนี้สวยนะ โอ้ my god ก็คือหายไปนานก็คือแบบเตรียมของอยู่อะไรอย่างงี้ใช่ไหม ดอกแล้วชุดลิซ่า <laughs> ชุดวินมอไซค์ พี่ดอกเลิศมาก เออ ชอบชุดวินมอไซค์อ่ะ เบะไปหนึ่งที โอ้โหอีดอก ชอบหุ่นข้างหลังอ่ะ ฮันบกฮันบก ฮันบกมาแล้ว จริงดูดิ โอ้ไอ้ดอกมีแดนเซอร์ได้วยเหรอ มีแดนเซอร์ข้างหลังด้วย ทุกคน โอ้โห ยอมใจ production นี้ production พันล้าน โอ้โห แล้วมึงแบบ ภาพแสงคือแบบ ใช่อ่ะ เออ อีดอกเล่นใหญ่มากเลยอ่ะ มีความแดนเซอร์ ข้างหลัง อีดอกปังมาก ทุกคน ก็คืออยากจะบอกว่าปังมาก ก็คือฉาก costume แล้วก็แบบ prop ต่างๆนานาคือแบบปังมาก แล้วก็แบบดูแพงมากเลยนะ เอาจริงๆปะเออ ก็คือคุ้มค่า ไอศครีมเจ้ามาแล้วป้าจังหวะเนี้ย เออ โอเคฮะนั่นก็เป็นการ react เด็กเซาะกราวเนาะซึ่งก็ขอฝากผลงานของเด็กไทยไว้ด้วยนะฮะ เด็กไทยไม่แพ้ชาติใดในโลกนะฮะ ซึ่งก็ไปดูได้เลยตรงนี้ เดี๋ยวเราใส่ไว้ให้ เนาะนั่นแหละ ก็วันนี้ไปแล้ว ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe กดแล้วก็ ลืมไปติดตาม TikTok ของเราด้วยนะทุกคน ก็วันนี้ไปแล้ว บ๊ายบาย
君の虜になってしまえばきっとこの夏は充実するの。もっともう戻れなくたって忘れないで。